เป็นอินให้ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สวัสดีครับผมก็มาแฟนผมไม่มาเราหลายคนต่างคนต่างมามาที่นี่แล้วว่ะคราวนี้ตลาดสามชุกนะตลาดร้อยปีเนอร์ทำไมก็มาสุพรรณนะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ขออนุญาตเนอร์เล็กน้อยบทเพลงพี่แอดมาแปลงเล่นๆสนุกสนุกครับคนสุพรรณเรามาที่นี่ครับสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเรื่องราวของตลาดสามชุกวันนี้เรามาเรื่องราวมีวัตถุดิบดีๆในตลาดนี้แต่ที่แน่เรามาเดินเล่นกันก่อนครับตลาดที่นี่เขาเป็นยังไงตลาดสามชุกตลาดร้อยปี ครับท่านผู้ชมครับที่นี่มันมีความสวยงามมากมายสะพานปอนประชาข้ามแม่น้ำท่าจีนเดินตรงเข้าตลาดเลยที่นี่มีของขายของอร่อยมากมายที่แน่นี่ครับดูตลาดเก่าๆของเขามี เป็ดเป็ดย่างอร่อยมากเป็ดพะโล้สูตรโบราณสูตรไหหลำข้างขวาผมนี่อันนี้อะไรบ้างฮะ
ไส้เครื่องในปีกขาคอไส้อร่อยมากเลยค่ะใช่
ไส้เครื่องในปีกขาทุกอย่างเลยแยกขายหมดแล้วเป็นถุงถุงถุงเท่าไหร่ฮะ
สามสิบบาทค่ะ
ถุงละสามสิบบาทเองสามสิบบาทเองท่านผู้ชมครับซื้อกลับบ้านเถอะรับรองไม่ผิดหวังแล้วเราก็ตีโค้งมานี่ก่อนโอ๊ตมานี่ฮะจริงๆมีหลายทางนะท่านผู้ชมครับที่นี่เขาเปิดตั้งแต่เช้าเลยเรียกว่าขายกันตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วขายทุกวันเสาร์อาทิตย์ด้วยอันนี้เป็นกับข้าวใช่ไหมคะใช่สวัสดีค่ะ นี่
แกงบอน
เขาบอกว่าคนสุพรรณแกงบอนอร่อยมากบอนจ๋าคันไหมจ๊ะไม่คันแน่ไหมไม่คันเขาตอบอย่างนี้นะฮะเอาแกงบอนกลับบ้านถุงเท่าไหร่คะ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทสองถุงของชอบผมนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาเอาค่ะแกงบอนหายากคุณผู้ชมไปต่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมูแดดเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แดดเดียวจริงปะ
จริงค่ะ <laughs> ไม่มีเราค่ะ
มีสองแดดแดดเดียวชิมได้ใช่ไหมฮะมันอร่อยยังไง
ข้าวเหนียว
อืม
นุ่มเลย
เข้มข้นมากครึ่งโลสองถุงขอบคุณค่ะเท่าไหร่จ๊ะเป็น
สามร้อยแปดสิบค่ะ
อ่า โอ้อร่อยอ่ะครับขอบคุณค่ะอ้าวอย่าลืมนะเจ๊จุกนะครับสามชุกอร่อยอย่างนี้เลยขอบคุณค่ะ
จ้ะจ้ะ จ้ะสวัสดี <laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่อันนี้กระท้อนของชอบผมท่านผู้ชมครับอันนี้กระท้อนไอ้นี่ก็กระท้อนจะบ้าเลย <laughs> อันนี้อะไรพี่
ลูกชิ้นครับ
ลูกชิ้น
ครับผม
มันมันใหญ่นะครับพี่
ของใหญ่ๆครับตลาดร้อยปีครับผม
พี่แน่ใจเหรอลูกชิ้น
ครับลูกชิ้นครับ
ผมพยายามจะมองอยู่ใช่เขามีให้ชิมอย่างนี้เนาะ
ดูครับดูได้ครับครับครับให้แต่ลูกใหญ่เลยจ้ะ
นี่นะ เขาหั่นแล้วนะอันนี้
ครับผมนั่นเลยครับ
อืมพี่ขายลูกเท่าไหร่ครับ
ลูกเดียวลูกละร้อยครับ
ลูกเดียวลูกละร้อย
ครับสามลูกร้อย
ไม้หนึ่ง
สองร้อย
สองร้อยมีอย่างนี้ด้วยท่านผู้ชมมีนิดลงมาอีกหน่อยหนึ่ง
ลูกละสิบ
อันนี้ลูกละสิบเฮ้ย
ครับผม
พูดไปเล่น
ครับ
ลูกละสิบบาทถูกมากแล้วพี่มันลูกชิ้นจริงๆเหรอเนี่ยดูหน้าผมดิ ลูกชิ้น ท่านผู้ชมลูกชิ้น <laughs> มันจะใหญ่เท่าหน้าผมอยู่
ยกครับพี่
ใช่ลูกชิ้นเหรอเนี่ย โอเคฮะสามลูกนี้ไปอ่า
หั่นไหมครับไม่หั่นนะ
อ่าไม่ทันพี่อย่าไปแย่งกันกัดเองอันนี้อะไรอ่ะทำไมนี่มันยาวอ่ะ
ครับผม นะห้าสิบบาทครับเหมือนกันลูกละสิบครับ
อ๋อ
อ่าเหมือนกันครับพี่
เขามีหลายขนาดท่านผู้ชม
เอาไปรวมครับ
อ้าวนี่ใส่ตังค์
ร้อยบาทครับผม
หนึ่งร้อยบาทครับ
ขอบคุณครับโชคดีที่เที่ยวสนุกครับ
เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับพี่
ครับผม
โหลูกชิ้นเจ๋งเป้ง
งานซ้ายงานซ้าย
<laughs> ไปครับมาถึงนี่ครับเป็นเครื่องรางของขลังครับท่านผู้ชมครับเออแต่เป็นลูกประคำนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าที่นี่เขาซื่อตรงครับคนขายไม่อยู่วางเงินไว้แล้วไปได้เลย <laughs> ทุกคนหัวเราะจริงเหรอ
เข้าเข้า เข้าที่ร้านเนี่ย
อ๋อของที่ร้านอ๋อร้านนี่ฮะอ๋อ
ครับ ลูกลูกหลานฮะ
อ๋อ อ๋อเจ้าของนี่ สวัสดีครับอ๋อสร้อยประคำลูกลานเหรอ
ครับใช่ครับ
อ่าอันนี้ขายเส้นเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้ที่เราพันหน้าครับ
พันห้าทำไมมันถึงแพงนักมันคือลูกอะไร
เป็นลูกลูกลานแก่เนี่ยนะครับ ที่เรามาทาน
อ๋อลูกลาน
ลูกลานเนี่ย
ทำไมมันถึงแข็ง
เป็นมันแก่นะครับ แก่มันจะแข็งแข็งมาก
อ๋อมันแก่ อ๋อโหแต่มันดูสวยมากนะท่านผู้ชมครับอันนี้คือสีธรรมชาติมันครับ
อันนี้ธรรมชาติเป็นเปลือกในครับ
อ๋อลูกลานลูกลานมันเป็นยังไง <laughs> ถามนู่นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่มาดูนี่โอเคนี่เส้นเท่าไหร่นะ
ร้อยร้อยห้าเก้าครับ
ร้อยห้าเก้าเอออันนี้ราคาหน้าครบโอเคเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเอาอันหนึ่งเดี๋ยวมาเลือกครับมาถึงสวัสดีครับ
ครับครับ
อ๋ออันนี้ของพี่ของพี่
ใช่ฮะ
ลูกลาน
ลูกหลานลูกหลานแก่ได้
ลูกลาน แล้วนี่คือ
ลูกหลานอ่อน
ลูกลานอ่อน
ครับ
เราพูดถึงเรื่องลูกลานกันวันนี้เรามาตลาดสามชุกตลาดร้อยปีเก่าแก่ที่นี่เราพูดถึงลูกลานลอลิงสระอานอหนูลูกลานทำไมถึงชื่อลูกลาน
ปู่ย่าตายายก็ ตั้งมามันมีมา
ยายตายายเขาเรียกมาอยู่แล้ว
เรียกมาอยู่แล้ว
แล้วมันปลูกที่นี่หรืออย่างไร
มีขึ้นที่สุพรรณก็มีครับ
อ๋อมีขึ้นที่สุพรรณเหมือนกันแปลว่าที่อื่นก็มี
มีครับที่อื่นก็มีบ้างแต่ก็น้อยนี่เป็นข้อสุ
รสชาติมันเป็นยังไงฮะ
ก็ต้องลองชิมดู
อ๋อจริงด้วย
อ่าต้องลองชิมดู
<laughs> อ้าวฝากทีมงาน ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้ขายถ้วยเท่าไหร่ครับปกติ
สามสิบห้าบาทครับ
สามสิบห้าบาท
ครับ
ให้ดูลูกมันก่อนท่านผู้ชมครับลูกลานมันคล้ายๆไอ้ไข่มุกที่เราใส่ในชาทุกวันนี้ไหม
ต้องลองชิมดูครับ
ลูกมันกลมๆอย่างนี้เลยฮะ
ครับผมก็มี
เหมือนลูกมะขามที่เราเห็นนั่นนะ
ครับ
เออเออแปลกครับท่านผู้ชมครับทำไมมันถึงกลมๆได้อันนี้ใส่น้ำใบเตยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
ถ้าแก่มันจะกรุบๆหน่อยนะ
อืม
ครับต้นนี้นะห้าสิบปีครับกว่าจะมีลูกได้
อืม ห้าสิบปีเลยเหรอพี่
ครับออกลูกได้ครั้งเดียวต้นจะตายเลยนะครับ
จริงเหรอ
จริงครับเรื่องจริง
มันคือรสชาติฝนตกเลย ไม่เป็นไรครับเราอยู่กลางสายฝนเย็นๆ ท่านผู้ชมบอกว่ารสชาติมันคือมันเหมือนมีสองชั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างนอกแล้วเหมือนเหมือนมันจะแตกอืมนุ่มๆแล้วก็ข้างในมันจะเป็นกรึบกรึบเข้าไปอีกอันนิดนึง
ประมาณ นุ่มๆใช่ อ่ามันจะกรุบๆหน่อยฮะ
อืมมันจะไม่เหมือนลูกชิดท่านผู้ชมลูกชิดมันจะกัดแล้วมันวูบไปเลย
ใช่
แต่อันนี้มันจะแบบเหมือนกัดแล้วกรึบกรึบนิดหน่อย
ใช่ครับต้นมัน
อ่ะต้นมันใหญ่โตมโหฬารไหม
ใหญ่กว่าต้นตาลนะสูงกว่าต้นตาล
สูงกว่าต้นตาลเหรอ
สูงครับสูงประมาณยี่สิบเมตรต้น
โห ต้องไปเห็นต้นมันแล้วล่ะผมว่า
ต้องไปดูครับเดี๋ยวเราไปตาม
คือเราอยากรู้ว่าต้นหน้าตาเป็นไงท่านผู้ชมมันหายากใช่ไหม
ห้ายากครับ
ในสุพรรณมีที่ไหนปลูกบ้าง
มีอยู่ต้นเดียวที่จังหวัดสุพรรณจะมีต้นเดียวครับอยู่ที่อำเภอศรีประจัน ที่ออกที่ออกดอกมีต้นเดียว
ต้นเดียวเลยเหรอ คือห้าสิบปีออกครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับ
แล้วตายเลย
ตายเลยครับ
แล้วตายเลยนะ
ตายเลยไม่มีเลยฮะ ออกต้นเดียวตายเลย
แล้วต้นอื่นๆล่ะก็ตามมาเรื่อยๆตายเลยเหมือนกัน
ต้นอื่นถ้าออกลูกอะ ตายต้องตายแต่ต้นหนึ่งต้องสี่สิบถึงห้าสิบปี
อ๋อ โอ้โหแต่ว่าเราไปเห็นต้นดีกว่าเนาะ
ครับครับ
อยู่ศรีประจัน
อยู่ที่ประจันนะ
ตรงนี้สามชุก
ครับ
ไกลกันไหมฮะ
สิบกว่ากิโล
สิบกว่ากิโล
ครับ
อันนี้
ภรรยา
ภรรยาสวัสดีค่ะ ให้ภรรยาอยู่ร้านแล้วเราไปเที่ยว
อยู่ร้าน ได้ ให้ไปหรือเปล่า
ให้ไปเปล่า
<laughs> ให้ให้ไปหรือเปล่า
ให้ไปนะ โอเคงั้นพี่สมนึกพาผมไป
ได้ครับ
นะคะเดี๋ยวภรรยาอยู่นี่นะคะงั้นเดี๋ยวอันนี้เราซื้อกลับไปด้วย
ได้ครับ
มีแบบนี้ กับแบบไหนฮะ
แบบทุ่งนะครึ่งกิโล
อ๋อนี่ครึ่งกิโล
ครับ
กลัวที่บ้านไม่เคยกินเอาไปสองถุงจ้ะไปะ ครับ
ครับขอบคุณ
สามร้อยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นแล้วกันว่าต้นเป็นไงเนาะเชิญครับสวัสดีค่ะแล้วเจอกันนะคะ
ครับ
เด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับเป็นความโชคดีของพวกเราครับหลังจากเดินทางมาจากตลาดตรงนี้ก็ฝนหยุดแล้ว
ฝนหยุดแล้วนะ
นะเราจะพามาดูเรื่องราวของต้น
ลาน
ต้นลานจริงๆต้นลาน
ต้นลาน
เขาบอกว่าต้นมันสูงมาก
สู้ครับ
มันเหมือนต้นอะไรครับ
คล้ายๆจะต้นตาลเนี่ยเหมือนต้นตาลแต่ใหญ่กว่า
ดูแต่ต้นก่อนนะยังไม่ต้องดูยอด ข้างหลังนู่นมะพร้าว
ครับ
นู่น มะพร้าว
มะพร้าว
นู่น
ต้นลานออกลูกแล้ว
เอาละ ต้นลานออกลูกแล้ว
ออกลูกแล้ว
แผงขึ้นไปแล้วนี่
นี่กำลังออก
นี่ก็ต้นลานเหรอ
ต้นลานครับ
ดูจากต้นนะแล้วก็ขึ้นไปบนปุ๊บมันสูงมากเลยนะ มันแสบตาครับท่านผู้ชมครับคือดูแล้วมันเพลินตาแต่ที่แน่พี่เห็นได้ไงเนี่ย
ก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันครับ
มอมอ้าว
แซงมันส่วน
แสงมันส่วนนะครับแสงมันสวนแยงตากับมันเนี่ยมองไม่เห็นแต่ที่แน่คือไอ้นี่ต้นลานละ
ต้นลานครับต้นลาน
ต้นลานแน่นอนอันนี้คือต้นประมาณอายุเท่าไหร่ฮะ
แน่นอน ประมาณห้าสิบปี
ประมาณห้าสิบปีมาดูใกล้ๆกันดีกว่าต้นนี้เป็นไง
ครับ
อ่ะ โอ้โหท่านผู้ชมครับใหญ่จริงฮะ โอ้โหนี่ใหญ่กว่าต้นตาล
ใหญ่กว่าครับ
ปกติต้นตาลจะเล็กๆอันนี้ผมโอบถึงอยู่นะ
ใช่เล็กๆเออมันมันมีต้นใหญ่กว่านี้มี
อ่า มีอีกเหมือนกัน
มีครับ
อันนี้ก็ถือว่าใหญ่มากความสูงไม่ต้องพูดถึงฮะสูงมาก
ครับ
แล้วเก็บยังไง
เก็บต้องใช้คนขึ้นนะใช้พระองค์พาดไป
ครับใส่พระองค์พระองค์ก็คือบันไดนะ
ใช่ฮะ
อ่าประเด็นคือตอนนี้มันรู้ได้ไงว่าเก็บได้หรือยัง
อ๋อต้องต้องยิงดูอะ ต้องใช้นั่งสติ๊กยิงดูว่ามันแก่แล้วหรือยัง
เดี๋ยวพี่สมนึกจะยิงนะครับท่านก็คอยหลบเอานะครับผมก็จะคอยหลบด้วย พี่สมนึกพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
เดี๋ยวพี่สมนึกนี่ลูกอะไร ที่พื้นเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อนี่มันล่นมาแล้ว
อ๋อนี่หล่นไปแล้ว
ลูกลูกอย่างนี้นะฮะ
ลูกอย่างนี้เลยอ๋อครับท่านผู้ชมครับเอ้ยไม่ต้องยิงแล้วไป
ใช่ ครับอย่างนี้นะลูกแบบนี้เลยล่นมาแล้ว
ครับ อ๋อลูกลูกมันเล็กนิดเดียวนะแต่จริงๆลูกมันใหญ่
ครับ มันยังไม่แก่ครับลูกนี้ยังไม่แก่
อันนี้ถือว่าประมาณสัก
ประมาณสองเดือนกว่าถึงจะใช้ได้
ปกติมันกี่เดือนพี่
สี่เดือน
สี่เดือน
ครับ
ท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าต้นมันลักษณะเหมือนต้นตาลมีใบคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกัน
แต่ที่ไม่เหมือนคือตรงยอด
ใช่
ที่มันแตกขึ้นไป
แทงนอกก็เรียกแทงนอก
แทงหน่อขึ้นไป
ครับ
เอ้างั้นเราเริ่มเลยไหมอยากรู้ว่าอันนี้มันใช้ได้ยัง
ต้องลองยิงดูครับ
งั้นพี่สมนึกลองยิงเลยครับผมไปละ <laughs> อ้าวพี่สมนึกยิงผมพูดเล่นผมอยู่นี่แหละเป็นกำลังใจ
ลงมาแล้ว เนี่ยเยอะแยะหมดเลย
นี่นี่นี่ท่านผู้ชมครับก็เห็นเห็นอยู่ได้เป็นใบไม้ก็ลูกประมาณนี้
ครับจริงๆเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้ครับลูกต้องใหญ่ก็
อ๋อ
ประมาณหัวนิ้วโป้งมือเนี่ย
ดังนั้นอันนี้จึงยังใช้ไม่ได้
ยังใช้ไม่ได้ยังไม่มีเนื้อใน
ต้นหนึ่งให้ลูกประมาณน้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณหกร้อยโล
หกร้อยโล
ทุบแล้วเหลือสักสามร้อยสองร้อยโลสามร้อยโลได้
อ๋อต้องโอ้ต้องทุบอีกเหรอฮะ
เอาเนื้อในได้ ต้องทุบเอาเนื้อในมัน
แปลว่าอันนี้มันจะเป็นสีนี้เลย
สีนี้ครับ
ตอนสี่เดือนก็จะสีนี้
สีนี้
แล้วพอทุบปั้ง
มันจะปิ้นออกมาเลย
เป็นเป็นลูกๆเลย
เป็นลูกๆเลย
โดยที่มันไม่เสียทรงด้วย
ไม่เสียแต่ตอนนี้ไม่มีเนื้อในนะ
อ๋อเหรอฮะ
ไม่มีเนื้อใน
ตอนนี้ไม่มีเนื้อในครับผู้ชมครับผมเอาเล็บจิกโทษนะฮะเอาเล็บจิกให้ดูก็จะเห็นว่าเป็นเปลือกแยกๆไป
เป็นเปลือกกำพร้าแยกไป
เฮ้ยมันเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีดำแปลว่าถ้าพี่ถ้าพี่ปิ้นออกมาอ๋อเหรอ
ยาง เนี่ยยางมัน
นี่ยาง ยางมีพิษไหม
มันก็แสบตาหน่อยฮะแต่ไม่ถึงกระบอด
อ้าวเวน
ต้องล้าง
แล้วเพิ่งมาบอก
ต้องล้างมือก่อนนะ
อ๋อเหรอโธ่ ครับเอาละเป็นว่าอะไรเพื่อท่านผู้ชมแต่ผมอยากจะดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนั่นเองฮะ มีมีดไหมขอบคุณครับ นี่ อ๋อไม่มีอะไรท่านผู้ชมครับ
ไม่มีอะไรฮะไม่มียาง
ก็คือมีเหมือนเดิมข้างในเป็นอย่างนี้หมด ให้ผ่าเนื้อมาก็เป็นอย่างนี้หมดเออท่านผู้ชมครับ
มียาง ข้างในจะมีน้ำนี่เปลือกกำพร้า
อ๋ออันนี้เปิดอันนี้เปิดกำพร้าเหรอ
เนี่ยเนี่ยเปลือกกำพร้ายังไม่มีเนื้อนะครับ
ยังไม่มีเนื้อ
ยังครับ
ฮะอ๋อนี่ยังไม่มีเนื้อเลยเหรอ
ยังครับ
พระเจ้าที่กำลังจะเริ่มก่อตัว
ใช่ ใช่ ใช่
ดังนั้นในนี้จึงยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นสองเดือนอีกสองเดือนข้างหน้ามันถึงจะมี
จะมีเนื้อ
ลูกเป็นเนื้อลูกลานให้เรากิน
ใช่
ดังนั้นที่เห็นอยู่นี่จึงยังใช้ไม่ได้เท่านั้นเองปลูกได้ไหม
ปลูกได้ครับพวกก็ปลูกไว้บ้าง
เอาปลูกไว้บ้าน
ว่าให้ลูก ที่บ้านมีให้ลูกหลานดู
ปลูกหวังว่าจะได้ใช้ปีไหน
ให้ลูกหลานครับตัวเองตัวเองคงไม่ได้อยู่ได้ได้ค่ายแล้ว
ให้ลูกหลาน โอ้โหตั้งห้าสิบปีเนาะ
ครับ
แปลว่าต้องปลูกให้ลูกหลานจริงๆ
ใช่ครับ
เอาเอาว่าตอนนี้ได้เห็นแล้วนะครับว่า
ครับ
มันเป็นพืชแบบนี้
ใช่
มันต้องปลูกเพื่อให้ลูกหลานจริงๆ
ใช่
ถึงว่าเป็นของมีค่าเป็นของที่บรรพบุรุษให้ไว้งั้นตอนนี้เราจะไปดูวิธีการทำลูกลานแบบง่ายๆที่เขาทำขายกันดีกว่าให้ผมดูเนาะ
ครับ ได้ครับ
เราไปชิมกันอีกทีที่บ้านเลยนะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับเชิญครับ ครับมาถึงตรงนี้วิธีการขั้นต่อไปคือการนำมาแปรรูปแหละ
สู้ ใช่ครับ
เอาลูกมันมา
ลูกเอาลูกมา
เอาลูกและเอาลูกมันและกับลูกเราด้วย
ลูกเราด้วย <laughs> ลูกลูกครับลูก
อันนี้ลูกเราด้วย อันนี้ลูกของพี่นะลูกพี่สมเด็จสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
น้องอะไรครับ น้องแบงค์อ่าอันนี้ลูกชาย
ลูกชายครับ
อันนี้เอาลูกมากระเทาะเปลือกแล้ว
เขาเปลือกแล้วครับ
แล้วเอามา
เอามาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนต้องแช่น้ำหนึ่งเพื่อให้ยางมันหมดไปครับลูกมันจะข้าวอย่างนี้แหละ
เพื่ออะไรครับ มันมี ถ้าไม่แช่
ถ้าไม่แช่ก็มันจะคืนนะครับ
รสมันจะขืน
คืนเพราะยางมันจะจับในลูก
คืน แล้วจะเปลี่ยนสีไหม
มันจะออกสีแดงๆหน่อย
จะออกสีแดงๆอ่าน้องแบงค์ทำไงต่อครับที่เห็นนี่แล้วเอาไปลวกน้ำเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยใช่ไหม เหมือนลูกชิ้นไง
ครับ
ใช่ลูกลานฮะโอเคหลังจากสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ขึ้นหม้อ
ขึ้นหม้อเดี๋ยวเอาน้ำตาลมาก่อนลูก
ลงเลยครับ น่าน้ำตาลใส่
ครับ เอาน้ำตาลใส่
อันนี้เชื่อมเลยนะฮะ
เชื่อ
อันนี้คือเขารู้สูตรกันอยู่แล้วนะ
ตอนนี้ก็ใส่ลูกได้
ใส่ลูกเลย
ใส่ลูกได้เลยแล้วรอเดือด
อันนี้คือต้มแล้วนะฮะ
ต้มแล้วล้าง
ต้มนานแค่ไหน
ต้มเดือดสักพักนะฮะ
อันนี้คืออะไรครับ
ใบเตยครับใส่ใบเตย
เอาใบเตยเตยหอมนะฮะฉีกเป็นชิ้นๆแล้วน้ำตาลมันจะเข้าไปรัดให้มันเหนียวไหมหรือว่าไง
ใส่หอม มันก็มีส่วนถ้าเคี่ยวนานๆถ้าน้ำตาลเยอะมันก็จะหลาดเหนียวหนึบๆแล้วแต่เราชอบ
อืม อืมแล้วแต่เราชอบ ให้ไฟมันอย่างนี้เลย
ต้องไฟอย่างเงี้ยเคี่ยวไปเรื่อยๆ
เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยไฟแรงอย่างนี้เลยนะฮะ
ไฟแรงๆเงี้ย
นานแค่ไหนจ๊ะ
ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงบ้าเหรอนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับต้องต้องเคี่ยวนานๆครับถึงจะอร่อย
โห คือจะให้เข้าเนื้อจริงๆแต่กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะ
ถ้าให้เข้าเนื้อ ครับ
ได้กลิ่นใบเตยครับท่านผู้ชมครับ ครับหลังจากผ่านไปสองชั่วโมง <laughs> คงไม่ไหวอันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือที่ต้มแล้วสองชั่วโมง
ครับ ใช่ครับ
จะเห็นว่าผิวมีความมัน
ใช่
นะฮะแล้วตัวน้ำตาลซึมเข้าไปในเนื้อแล้วแทรกเข้าไปแล้วเรียบร้อยรสชาติจะเป็นอย่างไรขออนุญาตนี่ใส่มือเลย
ใช่ครับ
อืม อันนี้เนื้อแน่นนะ
ถ้าเกิดลูกในมันจะแข็งๆหน่อยแสดงว่ามันแก่ไปหน่อย
อ๋อมันจะมีแก่
มีแก่มีอ่อนปนกัน
มีอ่อนปนกันสีต่างกันไหม ดูอย่างนี้เลยดูจากมือผมเนี่ยเห็นสีใสๆนี่อ่อน
ใช่ครับ
อันนี้แก่ เพราะว่าอันนี้จะกรุบกรับกรุบกรับ
กรุบกรับ
แต่อันนี้อ่อน
อ่อนครับ
โหอันนี้นุ่ม มันอร่อยนะ
ครับอร่อยมาก
กินกับของหวานทุกชนิดแม่พูดถึงเราเห็นต้นกันแล้วแต่วันนี้เราได้เห็นแค่ต้นเดียวนะแล้วมันจะพอขายยังไงปีหนึ่งปีหนึ่งมันต้องไปหาที่ไหนบ้างเยอะแยะหมดเลย
มีแต่ ครับ ก็เก็บสต็อกไว้
แล้วอนาคต เก็บสต็อกที่ไหน
กับที่บ้านนี่นะฮะในห้องเย็นนี่
ไปดูกันดีกว่าเชิญฮะ
ได้ครับ
เขาบอกว่ามีเก็บไว้เก็บไว้ที่ไหน
ครับในห้องเย็นนี่ครับ
ในห้องเย็นเนี่ยเหรอฮะ
ครับประมาณหกสิบตันครับ
ฮะ
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับยังมีอีกที่ห้องเย็นอยุธยาอีก สิบตันสิบตันครับ
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
เรื่องจริงครับ
เปิดให้ดูได้ไหม
ได้ครับนี่ครับ ดูได้เลยครับ
โอ้โห
ดูได้เลยดูได้เลยครับ
ท่านผู้ชมโหมันเย็นดีครับ <laughs> ไม่ใช่ให้มาดูมันเยอะนี่อยู่ได้กี่ปีครับเนี่ย
ประมาณสามปีได้ก็หมดนะฮะ
โหแสดงว่าผู้บริโภคเริ่มรู้จักนะครับท่านผู้ชมครับน่าปลื้มใจนี่หกสิบตันนะฮะ
หกสิบตัน
โห ถอยออกไปเลยปุ๊บ เรากำลังทึ่งอยู่ว่าลูกลาน ที่มีอายุกว่าห้าสิบปี
ครับ
ออกลูกครั้งเดียว
ครั้งเดียวต้นจะตาย
แล้วตายเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าเราหาต้นไม่เจอนี่ก็จบไปเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีใครปลูกได้ไหม
จบ มีครับมีมีอยู่ผมจะรู้แรงอยู่ที่ไหนมั้งพอถึงปีถึงนาจะจะวิ่งห้าหรือว่าจะออกดอก
แปลว่าที่ที่เขาเคยเกิด
ใช่
มันจะออกอีก
ใช่
แต่ประเด็นคือคนที่อยู่ตรงนั้นจะรักษาหรือเปล่า
ใช่
ถ้าเขาไม่รักษาก็หาย
ก็ต้องให้ไป
ว้าน่าเสียดายนี่ปู่ย่าตาทวดท่านปลูกไว้ให้
ปลูกไว้
มีกำเนิดมาอย่างไงรู้ไหม
เมื่อก่อนเขาจะใช้ก้านใช้ใบทำกระนิดมัดกระฟ้อนไอ้ที่ลานที่ตัก
อืม ลานข้าวอะนะ
ลานข้าวที่มัดกระฟ้อนนะ
ที่มัดข้าวอ๋ออ๋อเหรอฮะ
ใช่ ครับเดี๋ยวนี้มีรถเกี่ยว
อืม
ก็ไม่ต้องใช้กระนิดแล้ว
อืม
เขาถึงได้ปล่อยให้
มันก็เลยปล่อยให้มันตายไป
ตายไป
ไอ้ลูกลานเนี่ยนะ
ครับ
โอ้แสดงว่ามีมานานมากครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราทึ่งอยู่กับวัตถุดิบชนิดนี้เราจะขอนำกลับไปนะ
ได้ครับ
ครับช่วงหน้าผมจะทำอะไรให้กินกันเราค่อยว่ากันตรงนี้ขอบคุณมากครับคุณพี่สมนึก
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันนะครับกับเรื่องราวของลูกลานจากที่นี่นะครับสามชุกสุพรรณบุรี
ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง